TamroiPhrabuddhabat ณ ประเทศเมียนมา คือเมืองย่างกุ้ง ซีเรียม พุกาม มันเดเล หงสาวดี และพระธาตุอินแขวน เมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โลกก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยี มีความล้ำหน้าไปทางด้านเทคโนโลยี ก็เหมือนเอาโลกมามาไว้อยู่ในกำมือเดียว เราสามารถที่จะโคจรตามรอยพุทธบาทไปได้ทั่วทุกมุมโลก ไปได้ทั่วทุกทวีป ทุกสถานที่ที่เราพึงจะมีปัจจัย นำไปได้ ถึงแม้โลกจะกว้างใหญ่ กว้างไกลแค่ไหน แต่คน ก็ย่อมอาศัยอยู่ทั่วไป โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ในเขตประเทศไทยและเขตประเทศพม่านั้น ได้ประดิษฐ์ประดิษฐานตั้งมั่นอยู่ในแหลมทอง หรือสุวรรณภูมิมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แน่นอนล่ะ ในเมืองไทยของเราเช่นเดียวกัน มีความตั้งมั่น มีความวัฒนาถาวร การเดินทางของคณะตามรอยพระบาท ในครั้งนี้ เราจะก็จะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อมุ่งหน้าสู่ ประเทศเมียนมาหรือ ประเทศพม่าในอดีต โดยมีจุด หมาย ที่สำคัญแห่งแรก นั่นก็คือ พระเจดีย์ชเวดากอง พระเจดีย์แห่งนี้ เป็นที่ตั้งมั่นของพุทธศาสนา ในประเทศพม่ามาแต่โบราณกาล ซึ่งสมัยที่อาณาจักร มอญได้ครอง หรือว่ามีความเป็นใหญ่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ พระเจดีย์ชเวดากอง จึงถือว่าเป็นจุดศูนย์รวม ของชาวพม่า และชาวพุทธทั่วชมพูทวีป ถือว่าเป็น หัวใจของพุทธศาสนาที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าถึงแปดเส้นด้วยกัน แต่เดินทางการเดินทางในวันแรก เราก็ เดินทางไปที่เมืองซีเรียมก่อน เมืองซีเรียมนั้น จะต้องนั่งรถ ข้ามแม่น้ำอิรวดี ซึ่งเราจะเห็นได้ไม่ยากจากเมืองย่างกุ้ง โดยรถยนต์ มาที่เมืองซีเรียมเราข้ามแม่น้ำสะพานข้ามสะพานมาที่เมืองซีเรียมแห่งนี้ หลังจากนั้น เราก็ถึงได้กลับไปไหว้พระเจดีย์ชเวดากองในวันรุ่งขึ้น เราจะเห็นว่าประเทศพม่ามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทยและอยู่ตรงกลางระหว่างประเทศอินเดีย หลังจากเราไหว้พระพระธาตุชเวดากองแล้วเราก็จะเดินทาง มุ่งขึ้นทางเหนือสู่อาณาจักรพุกาม และต่อไปด้วย มันดาเล แล้วถึงจะย้อนกลับมาที่พระธาตุอินแขวนกันต่อไป พวกเราเริ่มออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีพระภิกษุสองรูปคืออาตมาและหลวงพี่โอเป็นหัวหน้าคณะ พร้อมด้วยญาติโยมอีกประมาณรวมแล้วประมาณ สี่สิบห้า คน นับว่าเป็นการเดินทางครั้งแรก ที่เราได้ไปเยือนประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่า กันในครั้งนี้โดยมีกำหนด แปด วันด้วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่มีคุณพงศักดิ์ตัดสินใจเป็นคนที่ สี่สิบห้า เราก็เดินทางมาสนสนามบิน มิงกาลาดอน เมืองย่างกุ้งซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศพม่า ซึ่งเราจะเห็นว่ามีเหมือนกับฝนตก และในระหว่างที่เครื่องบินลงมาเล็กหรือคนธนพลก็ได้เห็น แสงรุ้ง ระหว่างที่เครื่องบินจะลง คร่อมเมืองย่างกุ้ง ก็นับว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีในการที่เราจะได้มากราบไหว้สถานที่สำคัญในเมืองประเทศพม่า อาจเป็นครั้งแรก ในครั้งนี้ ซึ่งมีคณะมี ผู้จัดการทัวร์คือคุณมิกกี้
ถือว่าเรามาด้วยใจกัน เรื่องกายเราไม่ต้องห่วงแล้วเพราะเรามีความเคารพ
และคุณกาญจนานะ
อย่างที่เราเห็นมันปรากฏวันนี้เราที่เรามาเนี่ยก็
เป็นผู้นำทัวร์มาครั้งนี้
เป็นที่อัศจรรย์เพราะว่าไม่ไม่ใช่หน้าฝน ไอการหน้าฝน ภูมิอากาศทางด้านนี้กับทางด้านเราก็ต้องคล้ายๆกันหน้าฝน มันจะต้องโน่นแต่เข้าพรรษา ท่านก็เคยมากันแล้ว อย่างคุณพงศักดิ์นี่ปรากฏว่าบ้านยังเล่าให้ฟังว่ามาว่าอะไรเพราะมันเรื่องแปลกดีเหมือนกัน ที่มาได้เป็นคนที่สี่สิบห้า เพิ่งเพิ่งไปทำวีซ่าเมื่อเช้านี้เอง เออ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากสถานทูตพม่า
แม่น้ำย่างกุ้งค่ะ
ครับ อ่า โอ้กว้างขวางมาก กว้างกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเรานะ
กว้างกว่าเจ้าค่ะ มันปากแม่น้ำไม่ยังเนี่ยใกล้จะลงทะเลยัง ใกล้ใกล้แล้วเจ้าค่ะ
อ่าทางซ้ายหรือทางขวาไปลงทะเล ทางขวาครับ
ตรงนี้
อ่าทางขวาไปลงทะเลนะครับ
นี่เรากำลังข้ามแม่น้ำอิระวดี ไปที่เมืองเสลียมกัน
อาโปรตุเกสเนี่ยเขาเก่งเหมือนกันอยู่ไกลแสนไกลเขาก็มาสร้างอาณานิคมเมืองเป็นเมืองขึ้น
ถนนลาดยางแต่ว่าก็ เป็นโดยปกตินะ
แม้แต่ไปค้นคว้าจนกระทั่งมาค้นคว้า
พม่าก็ถนนก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
ที่จะมาในคราวนี้นี่ถึงแล้วเหรอ
ทีนี้ใจเข้าค่ะ
ถึงครับ เอาใจเข้าเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราไปใจหมอวนก่อนค่ะ
อ่าได้อ่ะ อ่า จะชมไป
นี่เราก็ลงมาลงเรือที่ที่จะไปพระเจดีย์กลางน้ำหรือพระเจดีย์ใจหมอวน หรือพระเจดีย์จ้อตันเย เลบายานะ โดยมีเรือหางยาวได้รับพวกเราได้ข้าม แม่น้ำลงไปไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาแต่โบราณกาลซึ่งเป็น ชาวมอญได้สร้างเอาไว้ เป็นพระธาตุเจดีย์ที่น้ำไม่เคยท่วมพระเจดีย์ จะมากน้อยแล้วแค่ไหน ก็ไม่เคยปรากฏว่า น้ำจะท่วมถึงพระเจดีย์เลยเป็นที่อัศจรรย์มาก ในเวลานี้น้ำก็ ไหลเชี่ยว เรือหางยาวต้องขับเรือทวนน้ำขึ้นไป ก็จะได้บันทึกภาพดูความสวยงาม ทองคำเปลวอารามอยู่ท่ามกลางต้นมะพร้าว ก็มี ศาลาเป็นรูปทรงศิลปะแบบพม่า นี่เรือหางยาวต้องไปอ้อม อีกด้านหนึ่ง เพื่อที่ได้ชมโดยรอบ พระเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ ซึ่งมีชาวพม่า ชาวมอญชาวไทยใหญ่ มากราบไหว้กันเป็นประจำ พระเจดีย์แห่งนี้เนี่ย ก็เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วโดยกษัตริย์ปาตะ อัญเชิญพระเกศาธาตุมาจากอินเดีย
แกบอกก็ปรารถนาได้ทุกอย่าง
นี่เราก็เข้ามาใน บริเวณพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญ
มาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม ปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พุทธรูปหยกขาวองค์นี้ อ่ามันมีที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่เนี่ย ได้ประวัติคือลอยน้ำมาและชิ้นส่วนพุทธรูปขาดห้าอย่างด้วยกันคือพระเศียรแขนสองข้าง และขาทั้งสองข้าง ชาวบ้านก็ได้นำไปทิ้งแต่พุทธรูปองค์ดังกล่าวก็กลับที่เดิม จะมีการต่อเติมองค์พระให้สมบูรณ์ สำหรับพระเจดีย์ใจหมอวนหรือพระเจดีย์กลางน้ำนี้ กษัตริย์ผู้สร้างพระเจดีย์ ได้อธิษฐานขอพรไว้สามประการ คือหนึ่งน้ำจะมามากสักเท่าใด ก็ขอให้น้ำไม่ท่วมบริเวณ เกาะแห่งนี้ สำหรับข้อที่สองคือ ผู้คนจะมามากสักเท่าใดก็ขอให้ รับจำนวนนั้นได้ทั้งหมด ข้อที่สาม ผู้ที่มีจิตศรัทธาจะบูรณะวัดนี้ก็ขอให้ร่ำรวยโดยฉับพลัน แหมข้อนี้นี่รู้สึกว่าถูกใจญาติโยมทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง บางคนถึงก็เดินทางมาอีกตั้งหลายครั้ง นี่เราจะเห็นว่าพุทธรูป หยกขาวนี่มีความสวยสดงดงาม มีศิลปะแบบพม่า พวกเราก็จุดธูปเทียนบูชา หลังจากได้กราบไหว้พุทธรูปในวิหารเมื่อกี้นี้แล้ว ตอนนี้หลวงพี่ก็ทำ นำเวียนเทียน รอบพระเจดีย์ใจหมอวน สำหรับ ภาพต่อเนื่องกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นการเวียนเทียนรอบพระเจดีย์ใจเข้านะ ซึ่งเป็นทางผ่านที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ข้างทาง นี่เวลาขากลับมาจากพระเจดีย์กลางน้ำเราก็ได้แวะ มากราบไหว้ซึ่งเป็นพระเจดีย์ที่ฤาษี สององค์เป็นผู้พระเกศาขอเกศาธาตุเป็นผู้บรรจุพระเกศาธาตุ สองเส้นไว้ที่นี่นะ ในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ เก้า นี้เราก็ได้มีโอกาส กลับมาอีกครั้งได้มาบูรณะ ปฏิสังขรณ์ในขณะที่เขากำลังซ่อมพอดี
အေးအဲ့တမိုင်းစာအုပ်ရှိဝယ်ထားလိုက်ရောတမိုင်းစာအုပ်ဝယ်ထား။
ในการ เดินทางประพามาประเทศประเทศพม่าในครั้งนี้นี่ก็ เราได้ นำบายศรีมาทำพิธีบวงสรวง หลายแห่งด้วยกัน นี่โยมสุดใจที่อยู่บ้านฉางเนี่ยปรากฏว่าก่อนมานี่ขากระเพก ในระหว่างลงเรือไปที่พระเจดีย์กลางน้ำปรากฏว่า ตกตก หลุมนิด ระหว่างที่จะก้าวลงไป ปรากฏว่า กระดูกเข้าที่เดินได้เป็นปกติเลยทั้งที่ดีก่อนเดินทางหมอก็ห้ามไม่ให้เดินทาง นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ได้เล่าสู่กันฟังเท่าที่จะจำได้
เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
นี่ก็เป็นจุดที่สองนะจากเมืองสี่เหลี่ยมในเมืองสี่เหลี่ยม ที่เรามาไหว้พระเกศาธาตุที่พระเจดีย์ใจหมอวนกลางน้ำ และพระเจดีย์ใจเข้าเป็นพระเกศาธาตุบรรจุไว้สองเส้นเช่นเดียวกัน
และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้
เขาก็พม่าเขาก็มีการประดับกระจกเงานะ อย่างเช่นเดียวกับวัดท่าซุงเราเหมือนกัน เขาก็ทำ สร้างได้วิจิตรงดงามสวยงาม
และขอที่ส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายภาวนานะโม จากจุดนี้เราก็ไปพักค้างคืนในที่พักในเมืองย่างกุ้ง วันรุ่งขึ้นเราก็จะได้ไปกราบพระเจดีย์ชเวดากองกันต่อไป
พระรูปองค์นี้อยู่ที่พระเจดีย์ใจ จำลองของพระมหามุนี
ในเวลากลางคืน พวกเราก็ได้ช่วยกันทำบายศรีร้อยดอกไม้ ภายในที่พักกัน เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราจะต้องมีกำหนดการเดินทางกันไปตั้งแต่ตอนเช้า
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เก็บรวมกันฮะนี่เก็บ
นี่เราก็เตรียมผ้าตุงมาด้วยที่จะได้ถวาย ผ้าตุงทั้งผืนเล็กผืนใหญ่พร้อมเตรียมเตรียมสโลงที่จะมานุ่งกันด้วยสำหรับผู้ชายที่จะขึ้นไปห่มผ้าบนพระจุฬามณี ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พวกเราก็ได้มา เตรียมพร้อมที่จะได้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่ถวายเครื่องสักการะ มีตุงใหญ่มีผ้าตุงเล็ก มีบายสี เราก็ได้ทำพิธีเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราได้มาไหว้พระเกศาธาตุของพระเจ้า แล้วเครื่องอัฐบริขารของพระเจ้าองค์ก่อนๆอันมีพระกุกุสันโธพระโกนาคมพุทธกัสสป เป็นต้น นี่เป็น รูปปั้นเทวดา อารักษ์ที่อยู่ตามซุ้มต่างๆอยู่รายรอบองค์พระเจดีย์พระชเวดากอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก็บอก
นี่เราเตรียมผ้าห่มตาม ขนาดที่เราได้ รับทราบมาจากคุณมิกกี้แล้วที่ได้มา สำรวจมาเตรียม ไว้ก่อนเราก็เตรียมที่จะได้จัดขบวนแห่อัญเชิญผ้าห่มขึ้น ไปถวาย พระเจดีย์จุฬา ชเวดากองแห่งนี้ นี่เป็นศาลาที่อยู่รายรอบ ทางด้านนี้ของพระเจดีย์ชเวดากอง นี่เป็นพระภิกษุ ทางประเทศพม่า และก็ชาวต่างชาติ ชาวพม่าต่างก็มายืน ดูพวกเราด้วยความสนใจ เราจะต้อง เวียนเทียนรอบ อัญเชิญผ้าห่มกันก่อน แล้วถึงจะได้มาทำพิธีบวงสรวง แล้วก็มีรูปสมเด็จองค์ปฐม รูปครูบาอาจารย์รูปเท้ามหาราช มีเครื่องบูชาสักการะให้คุณมิกกี้ซื้อ ร่มซึ่งเป็นฉัตรสีขาวด้วย เราได้ทำพิธี ตอนท้ายก็จะได้มีลำ บวงสรวงแบบพม่าอีกด้วย ตอนนี้หลวงพี่โอก็ถือพานขอขมา ขณะนี้หัวขบวน ได้นำโดยหลวงพี่โอได้อัญเชิญเครื่องสักการะ มีผู้อัญเชิญธงชาติธงธรรมจักรถือสัพพทน อัญเชิญสมเด็จองค์ปฐมหลวงปู่ปานหลวงพ่อ ท้าวมหาราชแห่แหนรอบ โดยมี ผู้ที่เดินถือผ้าห่มพระเจดีย์ เป็นแถวยาวเหยียด ท้องฟ้าก็สวยงามในวันนั้น มีเมฆเป็นคลื่น ฝนก็เพิ่งตกไป ที่ผ่านมาในเมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นวันเดือนกุมภามันไม่ใช่หน้าฝนแต่ประการใด แต่ฝนก็ได้ตกลงมาสร้างความชุ่มชื่นร่มเย็นเป็นสุขในการทำพิธีบวงสรวงใหญ่ในครั้งนี้ ก็มีชาวพม่ามาร่วมขบวนแห่กันมากมายหลังจากพวกเราได้เดินรอบ พระธาตุแล้ว ต่างก็มาช่วยกันจับผ้าห่ม ถึงแม้เราจะเป็นคนไทยคนพม่าเราเคยมีความในใจแต่กัน แต่เราก็ยังมีจิตใจรวมเดียวรวมกันในเรื่องของพุทธศาสนา เรามีความความเคารพ มีความศรัทธา
ရေရလားရရရရ
ที่ท่านตปุตตะภลิกะสองพี่น้อง ที่ไปค้าขายประเทศอินเดียและพบพระพุทธเจ้า ได้ถวายหญ้าคาแปดกำมือพระเจ้าได้ประทานพระเกศาธาตุมาให้แปดเส้น
ရသူမှသူ လို့လေ တပိတ်ရရင်မင်းမတပိတ်ဝယ်လာ
บน เจดีย์ชเวดากองนี่ เมื่อปี สามสิบเก้า เราขึ้นมาทางบันไดเลื่อนนะ โดยอัตโนมัติถือว่าทันสมัยที่สุดแต่ปัจจุบันนี้เขาก็มีลิฟต์ให้ขึ้นแล้ว เราเห็นว่าพุทธศาสนาในพม่านั้นเจริญไม่น้อยเลย นี่เราก็เวียนเทียนรอบองค์พระเจดีย์แล้ว ก็ได้ได้เครื่องสักการะที่แห่แหนมาตั้งไว้ประจำที่ ที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ ที่ บนโต๊ะบายสีเป็นต้น นี่ชาวพม่าเขาก็ร่วมขบวนแห่กับพวกเราด้วย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ตอนนี้เราจะให้พวกผู้ชายเนี่ยขึ้น ทึ่งนุ่งสโลงได้ขึ้นไปห่มข้างบนพระเจดีย์ โดยขออนุญาตเจ้าหน้าที่เป็นกรณีพิเศษ
ครับ
ตอนนี้เราจะกล่าวคำถวายผ้าห่มพระเจดีย์
อ่าเดี๋ยวจะกล่าวคำ ถวายผ้าห่มกันเพราะว่าเครื่องสักการะทั้งหลายเป็นทางการ คือว่ากันเสร็จแล้วก็ขอมานั่งร่วมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าห่มจีวร พร้อมด้วยเครื่องสักการะ ทั้งหลายสาธาตุ ของสมเด็จองค์ปัจจุบัน ผ้าจีวร ของสมเด็จพระพุทธกัสสป เครื่องกรองน้ำ ของสมเด็จพระโกนาคม และไม้เท้า ของสมเด็จพระกุกุสันโธ กาลนานเถิด ทุกคน คุณวิกกี้เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาผมยังไงเข้าไปได้เลยนะ
ไปด่วนเลย
แต่ว่ามันมันต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ต้องสู้นะ ผมฝาก
ตอนนี้เราก็เตรียมส่งให้เจ้าหน้าที่ ได้ขึ้นไปห่ม
ผู้หญิงขึ้นไม่ได้ครับ
ผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะ อ่ะปล่อยฮะพี่ปล่อย แล้วพี่
ทีนี้เรามาฟังประวัติความเป็นมาสักอย่างเอาให้เสร็จแล้วนะเออ อันนี้มนต์พี่โอครับนิมนต์
เดี๋ยวไปด้วย
เรียบร้อยอย่างเดี๋ยวจะได้คุยไม่มีใครขัดคอที่ที่ได้ไปกราบไหว้บูชาก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป ไป
รูปครูบาอาจารย์และท้าวมหาราชเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งได้นำผ้าไปห่มเป็นพุทธบูชาตามสถานที่สำคัญต่างๆทุกครั้งด้วย สำหรับในวันโอกาสอันเป็น สิริมงคลนี้ก็เช่นกันพวกเราที่เป็นลูกหลานของหลวงพ่อทุกคน ต่างก็ยังลึกถึงท่านอยู่ เราไปที่ไหนเรายังไม่ลืมเลือนท่านคิดแล้วคิดอีก เพราะสถานการณ์ทางด้านชายแดนยังไม่สงบแต่ทุกท่านก็ตัดสินใจมา ถึงแม้จะเป็นพุทธทุกกระสอบเครื่องกรองน้ำของสมเด็จพระโกนาคม และไม้เท้าของสมเด็จพระกุกุสันโธอีกด้วยต่างกันที่ของเรานั้นเป็นรอยพระพุทธบาท ที่พระบาทสี่รอยเป็นต้นนะ ฉะนั้นคณะตามรอยพระบาทจึงได้มีภารกิจติดตามถวายบังคมฝ่าพระบาทกันมาตลอดทั้งสี่ภาค ซึ่งก่อนจะถึงงานรวมภาคที่พระแท่นดงรังอันเป็นสถานที่ปรินิพพาน เราก็มาทางทิศตะวันตกนะหมายถึงว่าปีนี้เป็นเรื่องของทิศตะวันตก ที่นี่ทิศตะวันตก โดยมาถวายบังคมเส้นพระเกศาธาตุกันเสียก่อนเรียกว่ากราบตั้งแต่ฝ่าพระบาทไปจนถึงพระเศียรของพระพุทธเจ้า นะ เป็นการถวายความเคารพ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศพม่าแต่การก่อนถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองหรือทางการเมือง แต่ชาวพม่าก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมอันดียิ่ง มีความเคร่งครัดในระเบียบประเพณีที่ยึดถือมาแต่โบราณกาล นับว่าชาวพม่าและชาวมอญในอดีตต่างก็ยังรักและหวงแหนยังมีความเคารพนับถือและศรัทธาในสิ่งที่เขามีความเชื่อมั่น โบราณสถานแห่งนี้ จึงยังคงยืนอยู่ให้พวกเราได้กราบไหว้จนกระทั่งทุกวันนี้ สำหรับประวัติความเป็นมาพวกเราก็คงจะทราบจากหนังสือคู่มือที่คุณเมื่อกี้ได้พิมพ์จากโพนะ พระองค์ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขตลอดเจ็ดวัน ในวันที่เสด็จออกจากสมาธินั้น ท้าวสักกะเทวราชหรือท่านปู่ของเราทรงทราบว่า สมเด็จพระบรมศาสดาจะต้องฉันภัตตาหารในเวลาอรุณขึ้น เพราะพระองค์ไม่ได้เสวยพระยาหารมานาน พระเจ้าได้เสวยสมอโอสถนั้นแล้วก็ได้ประทับที่โคนต้นไม้นั้น ในคราวครั้งนั้นแหละเป็นที่สำคัญที่พ่อค้าพี่น้องสองคนนี่แหละที่ได้เดินทางจากอุกกะนั้นเนี่ย มีเทพยดาผู้หนึ่งท่านผู้นี้เนี่ยเคยเป็นญาติ ของพ่อค้านี่ทั้งสองนะท่านก็ต้องรู้ว่าการเดินทางเป็นยังไงเมื่อนึกสงวนก็จึงได้ตั้งเครื่องบวงสรวงพระภควันบรมศาสดาจึงทรงพระดำริว่า พระตถาคตทั้งหลายเนี่ยตามโบราณประเพณีของพระเจ้าทุกพระองค์ย่อมไม่ทรงรับด้วยพระหัตถ์ ทรงรำพึงว่าเราจักรับข้าวที่พระสงฆ์สาวกชาวเมืองนั้นก็ได้จะได้ประกาศพระศาสนาต่อไป ดังที่จะเล่าในประวัติกลับยังไปประเทศมอญ ขณะเดินทางมาทางเรือนั้นพญานาคราชได้ขอเส้นพระเกศาไปสองเส้น นะ แล้วนำไปบรรจุในพระเจดีย์ให้ชื่อว่ามอดินชุนแหลมเนเกรอ่าวปากอ่าวเบงกอล เมื่อเดินทางมาถึงเมืองโอกลาปาพระเจ้าโอกลาปาทรงตั้งคำพีประวัติของคุณ ลิกกี้ที่ที่ค้นมา สำหรับพงศาวดารชาติไทยเนี่ยโดยพระบริหารเทพธานีบันทึกไว้ว่า ท่านคงค้นคว้ามาจากตำนานเหมือนกันสองพ่อค้าได้มาสร้างเมืองตะกอง แล้วสร้างพระเจดีย์เล็กๆบรรจุเส้นพระเกศาขององค์สมเด็จพระ คำว่าชเวเนี่ยแปลว่าทองชเวดากองเป็นคำที่ชาวพม่าเรียก หมายความว่าพระเจดีย์ทองแห่งในตำนานเมืองล่างกุ้งกล่าวว่า เมื่อสมัยราชวงศ์อลองพระพระเจ้ามังลองดิต ติสะครองเมืองลังกาประมาณพศสามร้อยปีเศษ พระองค์ปรารถนาจะทรง